สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปซ่อมโรตีแป้งถั่วลูกไก่นะคะ ที่หมิ่งเคยทำไว้เมื่อหลายเดือนก่อน แต่ว่าเสียงเบามาก ซึ่งตอนนั้นหมิ่งไม่ทราบว่าคือเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์เสียงมันค่อย ถึงเราจะเสียบไมค์เสียงมันก็ไม่เข้า มันก็เลยเป็นข้อผิดพลาดไปตรงนั้นนะคะ มัน อัพขึ้นไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ เลยจะมาทำใหม่เลยแล้วกันนะคะ แต่ในคลิปนี้หมิ่งจะเพิ่ม option ด้วยการใส่ผัก นะคะ อันตัวเก่าจะเป็นแบบ ไม่ใส่ผัก คือเป็นโรตีล้วนๆเลย เครื่องปรุงก็ จะใช้เป็น แป้งถั่วลูกไก่เบซัน เห็นไหมคะ ตรงนี้เขียนว่าเบซัน นะคะ แป้งโฮลวีต ผักก็แล้วแต่เราชอบนะคะ แต่ในที่นี้หมิงจะใส่เป็นพริกหวาน มะเขือเทศ แล้วก็หัวหอม ขิงกับพริกเขียวสับนะคะ ผักนี้สับให้เล็กๆเลยนะคะ เรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ เราเทแป้งอาต้าลงไปก่อน แป้งโฮลวีตนะคะ ใส่ไปเลย ครึ่งถ้วยนะคะ แป้งถั่วลูกไก่ สัก1ถ้วยครึ่งแล้วกัน จะใส่อะไรมากอะไรน้อยไม่มีปัญหานะคะ คือ ที่เราผสม2แป้งเพราะว่า ให้เนื้อสัมผัสมันดีค่ะ ถ้าเราใช้แป้งถั่วลูกไก่อย่างเดียวอ่ะ มันจะ แข็งกรอบเกินไปมันจะไม่นุ่ม แต่ถ้าเราใส่อาต้าคือแป้งโฮลวีตเข้าไปผสมด้วยเนี่ยเขาจะนุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ พริกเขียวกับขิงสับลงไปเลยนะคะ ไม่ได้ใส่กระเทียมนะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วจะปรุงรส ด้วยเกลือ Namkin Chilka ก็คือเค็มนะคะ คือต้องมีรสเค็ม คือโรตีที่มีรสเค็มว่างั้นเถอะ ขมิ้นผงนะคะ สักช้อนหนึ่ง ลูกผักชีป่น ช้อนหนึ่ง ยี่หร่านิดหนึ่งนะคะ น้ำมักฮัลดี้ ธัญญากะรัมมาซาลา พริกแดงจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใช่สาระสำคัญ กะรัมมาซาล่าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ในงานนี้มิ่งจะใส่ พริกไทยดำ คือการใส่มาซาล่าเนี่ยมันไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้าง คือแล้วแต่คนชอบอะค่ะว่าชอบอะไร เสร็จแล้วเราคนทุกอย่างนะคะ ใช้ตะกร้อคนก็สะดวกดีเนาะ แป้งมันจะแตกง่ายดี ใส่น้ำไปเลยค่ะ เราก็ผสมจน แป้ง แตกดีแล้วนะคะ ไม่ให้มันเป็นเม็ดแล้วเนาะ ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ดูความเหลว ข้นมาก เวลาเรา เอาไปจี่ มันจะแข็ง เหลวมากเกินไป มันก็เละไม่เป็นตัว ว่างั้นเถอะ เสร็จแล้วใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่นิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นสาระสำคัญว่าต้องใส่ผักเยอะๆอะไรอย่างนั้น ก็ได้เป็นประมาณนี้นะคะ เหลวประมาณนี้ เวลาเอาไป จี่แล้วมันจะพอดีพอดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ มาที่กระทะของเรานะคะ ใช้กระทะนอนสติ๊กนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา เราจะเอาน้ำมัน จะใช้น้ำมัน พืชหรือเป็นน้ำมัน มัสตาร์ดก็ได้นะคะ หยอดลงไปนิดนึง แล้วเอากระดาษทิชชู่ซับให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็จะหยอด แป้งลงไป ถ้าเป็นแบบไม่ใส่ผักนะคะ มันก็จะ สามารถกลิ้งให้เป็นวงกลมได้ง่ายๆนะคะ ถ้าใส่ผักก็ จะเกลี่ยยากนิดนึง พยายามจะให้กลม แต่ใส่ผักมันก็จะสุขภาพมากกว่าเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอา น้ำมันนะคะโรยด้านบน เพื่อเวลากลับด้านเนี่ย อีกด้านหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องโรยน้ำมันอีก โรตีแป้งถั่วลูกไก่นี้นะคะ นิยมกินกับ อาจาร์ก็คือมะม่วงดอง ผักดองต่างๆนะคะ แบบอินเดียเขาเรียกอาจาร์นะคะ ให้มันสุกด้านหนึ่งนะคะ เราค่อยกลับ เราแอบดูก่อนได้ นี่แล้วเราแอบ เดี๋ยวพาแอบดูนะ เห็นไหมคะ ยังไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็ปิ้งไปก่อน ตอนนี้ก็เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ กลับได้แล้ว พอกลับด้านแล้วนะคะ ให้ใช้ตะหลิว กดเขานะคะ เพื่อให้แนบไปกับกระทะให้มากที่สุด เพราะว่ามันมีผัก ทอดให้เหลืองสวยเลยนะคะ นะคะ ประมาณนี้ มันก็จะได้ทั้งความนุ่มและความกรอบ คือด้านนอกที่ถูกปิ้งก็จะกรอบนะคะ ด้านในก็จะมีความนุ่มของแป้ง และไม่แข็ง เสร็จแล้วนะคะ เอาตักออก เดี๋ยวหยอดให้ดูอีกอันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวหรี่ไฟนิดนึง อันต่อไปเราไม่ต้องทาน้ำมันแล้วนะคะ อันต่อไปเราไม่ต้องทาน้ำมันบนกระทะแล้ว ให้หยอดได้เลย เสร็จไปอีกอันหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ่งจะขอทอดไว้ให้หมดเลยนะคะ แล้วเรากลับมาดูตอนใส่จานเลยทีเดียว ทีนี้เราจะมาใส่จานกันนะคะ สูตรนี้ก็ได้ประมาณ 5 แผ่นถึง 6 แผ่นนะคะ แล้วแต่ไซส์ ตัวใหญ่ก็ได้น้อย ตัวเล็กก็ได้เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ความจริงแล้วกิน คนหนึ่ง2แผ่นก็ อิ่มมากแล้ว นะคะ แล้วก็กินคู่กับ นี่นะคะ มะม่วงกับอาจารย์ คือมะม่วงดองแบบอินเดียนะคะ เนี่ยแม่หญิงรอมะม่วงดิบมาใหม่อ่ะ เราจะมาพาทำอาจารย์กัน ไม่มาสักที ไม่มาทั้งสิบทั้งดิบทั้งสุกไม่มาสักอย่าง โอเค ก็ ซ่อมให้แล้วเนาะสำหรับโรตีแป้งถั่วลูกไก่นะคะ Namkin Chilka แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ